สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในส่วนของเครื่องมือหรือ UI ที่มีชื่อว่า list viewer ในตัว thunkable.com ครับ list viewer นะครับ ในการที่จะนำมาใช้งาน ก็จะมีรูปแบบในการใช้งานอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม เราสามารถทำตัว list viewer ทำเป็นเมนูได้นะครับ จากตัวอย่างก็คือหน้าด้านบนนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นหน้าที่เป็นเมนูหน้าสินค้า เมนูหน้าสั่งซื้อ เมนูของหน้าการติดต่อนะครับ เราสามารถนำตัว list view มาทำเป็นเมนูย่อยแบบนี้ก็ได้นะครับ ด้านบนนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นหน้าที่เป็นหน้า list viewer นะครับ หน้ารวมของพวกเรา เวลาที่เราคลิกแต่ละเมนูของ list view นะครับ ก็จะลิงก์ไปแต่ละหน้า แต่ละหน้าก็จะมีปุ่มที่จะย้อนกลับมาหน้าของ list view ได้นะครับ โดยตัวอย่างในข้อนี้นะครับ โดยตัวอย่างในเนื้อหานี้นะครับ ก็จะมี 1 หน้าที่เป็น list view แล้วก็หน้าสินค้า หน้าสั่งซื้อ แล้วก็หน้าติดต่อนะครับ รวมทั้งหมดจะเป็น 4 หน้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในการออกแบบนะครับ เราจะออกแบบอะไรบ้าง ใส่โค้ดที่จะให้ลิงก์ไป เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เหมือนเดิมนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัว Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปที่ Thunkable นะครับ Thunkable ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ Sign in with Google ก็เลือกบัญชีที่เราสร้างไว้เพื่อที่ใช้งานกับตัว Thunkable นะครับ ตัวนี้จะมี My Project ของพวกเราที่เราเคยสร้างไว้นะครับ วันนี้เราจะมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ที่มีชื่อว่า list view list viewer นะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ผมเอาเป็น information เป็นข่าวสารกด create ไปครับ รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้ตัวหน้าออกแบบมานะครับหนึ่งหน้าว่างเปล่า ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งหน้านะครับ ก็คือหน้าสกรีนหนึ่งตามตัวอย่างนะครับ ตามตัวอย่างตัวนี้ เราจะต้องสร้างหน้าสกรีนอยู่ที่4หน้านะครับ หน้าที่ 1 ก็จะเป็นหน้าหลักก็คือหน้าที่เป็น list viewer หน้าที่ 2 หน้าสินค้า หน้าที่ 3 จะเป็นหน้าสั่งซื้อ หน้าที่ 4 จะเป็นหน้าติดต่อนะครับ แล้วก็เลือกดำเนินการ หน้าที่ 1 นะครับสกรีน1แล้วก็เปลี่ยนชื่อขั้นตอนที่ผมไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เป็น list view นะครับ list viewer หน้านี้คือหน้า list viewer นะครับ หน้าที่ 2 ของพวกเราก็คือหน้า สินค้าผมก็จะเปลี่ยนชื่อ เป็น product ครับ หน้า product หน้าที่ 3 ก็จะเป็นหน้าสั่งซื้อนะครับ หน้า order หน้า order หน้าที่ 4 ติดต่อ หน้า 4 หน้าติดต่อนะครับผม contact เราก็จะได้หน้าขึ้นมาแล้วทั้งหมด 4 หน้านะครับ เราก็จะไปดำเนินการในส่วนของหน้าที่ 1 ก่อนหน้า list viewer ของพวกเรานะครับ การออกแบบนะเราบอกว่าเราจะใช้ list viewer ดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเครื่องมือให้ เครื่องมือจะมีชื่อว่า list viewer ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถลากมาวาง ลากมาวางได้เลยนะครับ เราจะวางในตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้ให้เราเลือกเอา ขยายได้ ครับ ทีนี้การที่จะเพิ่ม item ของตัว list viewer ให้เป็นเมนูต่างๆนะครับ ให้คลิกที่ list view แล้วก็ไปดูที่ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมี text item การเพิ่มก็คือเราสามารถพิมพ์ไปได้เลย เช่นผม 01 01 จะเป็นหน้า สินค้า ตัวนี้ทำเป็นภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็กด add เราจะได้ 1 เมนูแล้วครับ แล้วก็เพิ่มไปอีกครับ 02 จะเป็น หน้า สั่งซื้อนะครับ ก็กด add เข้าไป 03 หน้า ติดต่อ กด add โอเคครับ เราจะสังเกตว่าเราได้ list view มาแล้วนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลื่อนได้ อาจจะเพิ่ม ตัว label ไปอีกหนึ่งตัวหนึ่งครับ เป็น เราใส่เป็นคำว่า ตัว label ก็คือเป็นข้อความที่จะแสดงเฉยๆนะครับ เราจะไม่ดำเนินการอะไร แสดงบ่งบอกว่านี่คือหน้าอะไรนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็น หน้าเมนูหลัก นะตัวนี้จะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ คุณสามารถเปลี่ยน ไซส์ได้นะครับ เพิ่มขนาดไซส์ได้ ตัวนี้ตำแหน่ง จัดเป็น center อย่างนี้ก็ได้นะครับผม โอเค เราก็จะได้หน้าที่ 1 มาแล้วนะครับ หน้าที่ 1 มาแล้ว ต่อไปเราไปดูหน้าที่ 2 ครับ เวลาที่เราจะให้ลิงก์ไปหน้าสินค้า เราก็จะต้องไป ใส่ตัวคำอธิบายของหน้าสินค้านะครับ แล้วก็ไปที่ตัว label ครับ ลาก label มาใส่ บ่งบอกว่าหน้านี้คือหน้า สินค้านะครับ จะได้ดูง่าย ค่อยไปตกแต่งเอานะครับ center กึ่งกลางนิดนึง เพิ่มขนาด โอเค ทีนี้เข้ามาหน้าสินค้าแล้วเราต้องมีเมนูที่จะกลับไปหน้าหลัก ก็ไปที่ตัว button button นะครับ เราวาง button ก็คลิกที่ button นะครับ ตัวเทคตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ เป็น กลับ เมนู หลัก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลับเมนูหลัก โอเค หน้าต่อไปครับผม หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าออเดอร์ ในส่วนของหน้าออเดอร์เราก็จะใส่ตัวข้อความอธิบายเหมือนเดิมนะครับ หน้าออเดอร์ก็จะเป็น ใส่ภาษาไทย ใช้ว่า หน้า สั่งซื้อ สินค้า เราจะทำเป็นหน้าเปล่าๆนะครับ แต่มีข้อความที่จะแสดง เวลาที่เราลิงก์มาหน้านี้จะได้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าไหน เราทำการลิงก์ถูกหน้าหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมครับ ต้องมีปุ่มกลับ แต่เราจะกลับไม่ได้ ใส่ปุ่มกลับครับ ใส่ button กลับ ใส่เป็นเมนูเดิมก็ได้นะครับ กลับหน้าหลัก กลับหน้าหลักนะครับ โอเค หน้า Contact อันนี้ก็จะเป็นติดต่อ หน้า ติดต่อ โอเคนะครับ ใส่ปุ่มกลับไปอีกนะครับ ใส่ปุ่มที่จะให้กลับไปอยู่หน้าเมนูหลักได้ โอเคนะครับ ก็ใส่ข้อความที่มี คลิกให้โดนนะครับ คลิกให้โดนตัวปุ่ม button ถึงจะขึ้นตัวนี้ กับ หน้าหลัก ครับกับหน้าหลัก แล้วก็มีการออกแบบครบทุกหน้าแล้วนะครับ แต่ละให้เราสังเกตดูดีๆนะครับ ตอนนี้เรามีปุ่มอยู่ทั้งหมด 3 ปุ่ม ครับ ลองคลิกปุ่มที่ 1 ปุ่มที่ 1 ของหน้า Product นะครับ ปุ่มที่ 1 คลิกที่ปุ่มนะครับ ตัวนี้ button ชื่อของเขาก็คือตัว button 1นะครับ ชื่อของเขาคือ button 1 เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ผมไปเปลี่ยน เพื่อให้จำง่ายนะครับ เป็น btn ครับผมเขียนเป็น btn keys BACT นะครับ BACK นะครับ back 1 back 1 ก็คือ back หน้า product ครับ อันนี้จำดีนะครับ ต่อไปหน้า order order ก็เหมือนกันครับ กับหน้าหลักของเรา เราก็ไปดูว่า หน้าที่ 2 เหมือนกันนะครับ ผมคลิกไปที่กับหน้าหลัก ตัวนี้จะเป็น button 2นะครับ เราอาจจะไม่รู้ว่า button 2 ก็คือ button ที่อยู่หน้าไหน แล้วก็จะไปเปลี่ยนได้ rename ผมอาจจะเป็น เปลี่ยนเป็น btn ขีด back back 2นะครับ เป็น back 2โอเค หน้าต่อมาหน้าตัว contact ก็เหมือนกันนะครับ ผมกลับเมนูหลักนะครับ default ของเขาก็คือจะเป็นคำว่าตัว button ครับ button เห็นไหม button 3 ไปเปลี่ยนได้ btn back back 3นะครับ หน้า contact คือ back 3 โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ในส่วนของการออกแบบเราก็ออกแบบครบทั้ง 3 หน้าแล้วนะครับ 3 หน้าแล้ว ทีนี้เราจะไปดำเนินการกับตัวโค้ดในส่วนของหน้า list view นะครับ หน้า list view ของเรา เราจะมีเมนูอยู่ 3 ตัวนะครับ หน้าสินค้า หน้าสั่งซื้อ หน้าติดต่อ เราจะให้ลิงก์ไปนะครับ วิธีทำนะครับ เราก็ไปที่คำว่าบล็อกตัวด้านบนนะครับ บล็อกตัวด้านบน คลิกตัวบล็อกด้านบนได้เลยนะครับ สังเกตดูหน้าที่เราจะใส่โค้ดนะครับ ตัวเลือกที่จะต้องเป็นตัวหน้า list view หน้านี้นะครับ สังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับ UI component ของเราก็จะมี label มี list view นะครับ มี list view list viewer ครับ ให้เราเลือกตัวคำว่า list view นะครับเนี่ย list viewer 1 ถ้าใครไม่รู้ว่าชื่อของเครื่องมือเราชื่อว่าอะไรให้กลับไปที่ design นะครับ คลิกที่ตัวปุ่ม list view ตัวนี้นะครับ คลิกเลย ดูฝั่งขวามือครับนี่ครับ ชื่อว่า list viewer 1 นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นค่า default คือ list viewer 1 กลับไปที่หน้าบล็อก คลิกที่ list viewer 1 ครับ เลือกเมนูที่ 1 เลยนะครับ เมนูที่ 1 สีเหลืองตัวนี้นะครับ When list viewer item click นะครับ ตัวนี้ ความหมายก็คือถ้ามีการคลิกตัว item ตัวใดตัวหนึ่งในตัว list view นะครับ เราจะให้ดำเนินการนะดูก็คือดำเนินการอะไร แต่ทีนี้ในส่วนของตัว list view เรามีหลายเมนูใช่ไหมครับ เรามีหลายข้อความ เราจะต้องมากำหนดหรือใส่ฟังก์ชันให้เขาว่า ถ้ามีการคลิกปุ่มที่ 1 ให้ไปหน้าไหน ปุ่มที่ 2 ไปหน้าไหนนะครับ โดยวิธีใส่ก็คือเราไปที่ Control ครับ ไปเอาคำว่า if นะครับ if do มาใส่ if กับ do ตัวนี้นะครับ ลากมาใส่ได้เลย if do นะครับ if do if do อะไร if do แล้วก็ไปเอา logic มาใส่ครับ เครื่องหมายเท่ากับตัวนี้นะครับ มาต่อ นะก็ถ้านะครับ ถ้าเราก็ดึง item มาใส่นะครับ item ก็คือ ตัวปุ่มที่เราคลิกนะครับ ถ้าปุ่มที่เราคลิก เท่ากับ เราก็ไปใส่ข้อความครับ เอาข้อความมาใส่ เท่ากับอะไรนะครับ เราก็มาดูในส่วนของ item ใน list view ว่าเราตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ ตัวที่ 1ของเราก็คือ 01 หน้าสินค้านะครับ item ของเราก็คือ 01 หน้าสินค้า เราก็เอาข้อความตัวนี้แหละครับ ไปใส่ในคำสั่ง if เมื่อกี้นะครับ โอเค เราก็ใส่ไปว่า 01 หน้า สินค้า นะครับ ก็คือถ้ามีการคลิกนะครับ item ที่มี เท่ากับ 01 หน้าสินค้านะครับ ถ้ามีการคลิกปุ่มนี้ให้ดูคือให้ดำเนินการอะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะให้เขาลิงก์นะครับ ให้ลิงก์ไปที่หน้าตัว Product นะครับ หน้าตัว Product วิธีลิงก์ก็คือไปที่ Control เหมือนเดิมครับ เอาคำว่า navigate to นะครับ navigate to มาวาง ทีนี้ด้านในนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนว่าถ้ามีการคลิกคำว่าหน้าสินค้าให้เปลี่ยนเป็นไปที่หน้า Product นะเมนูที่ 1 เสร็จแล้วครับ ถ้าคลิกหน้าสินค้าก็จะลิงก์ไปที่หน้า Product หน้านี้นะครับ ทีนี้อีก 2 หน้าทำยังไงทำเหมือนกันครับ วิธีทำง่ายๆแล้วก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ สีส้มตรงนี้คำว่า duplicate เราก็ได้ 1 เมนูมา เราก็ลากมาต่อตัวด้านล่างตัวนี้ครับ เป็นคำสั่งที่ 2 ถ้ามีการคลิก item นี้เท่ากับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความตัวนี้เป็น 02 02 หน้า สั่งซื้อ ก็เปลี่ยนตัวนี้ครับ เป็นหน้าออเดอร์2เมนูแล้วครับ ง่ายไหมครับ ตัวที่3ก็เหมือนกันครับ แล้วก็duplicate เหมือนเดิม ก็ไปเปลี่ยนตัวนี้เป็นหน้า 03 หน้า ติดต่อ ครับ เปลี่ยนคำว่า order เป็น contact ครับ สำหรับหน้านี้เราก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอยู่ 3 ปุ่ม3ฟังก์ชันนะครับสำหรับ list view เราถ้าเรามี list view มากกว่า 3 ตัวนี้เราก็เพิ่มมาเรื่อยๆครับเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับโดยคำสั่งก็บอกว่า if ถ้ามีการคลิก item หน้าสินค้านะครับ ข้อความคำว่าหน้าสินค้านี้ให้ไปที่หน้า product เห็นไหมครับ หรือถ้าเป็นการคลิกในปุ่มของหน้าสั่งซื้อก็ลิงก์ไปที่หน้า order นะครับคำสั่งตัวนี้ก็จะ ง่ายๆครับผม ต่อมานะครับ หลังจากที่เราบอกว่าให้ลิงก์ไปที่หน้า Product แล้วนะครับ นะ เวลาที่เราคลิกนะครับ ก็จะลิงก์ไปที่หน้า Product ใช่ไหมครับ หน้า Product ของเราทีนี้ มาที่หน้าสินค้าแล้ว ไปที่หน้าสินค้าของเราแล้วนะครับ มาที่หน้าสินค้าแล้ว เราก็จะมีปุ่มคำว่ากลับเมนูหลักนะครับ มาหน้านี้แล้วให้สามารถกลับไปหน้าหลักได้นะครับ แล้วก็มาใส่โค้ดแค่ตัว button ตามที่เราได้เรียนมานะครับ ปุ่มกลับหน้าหลักแล้วก็ไปที่บล็อกครับ เห็นไหมครับเห็นคำว่า btn back 1 ตัวนี้เราก็คลิกออกมาครับ btn back 1 ก็ลากตัว when btn back 1 คลิกนะครับเนี่ยถ้ามีการคลิก ถ้ามีการคลิกนะครับ ถ้ามีการคลิกตัวนี้ก็คือปุ่มกลับหน้าหลักให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ไปที่ Control Navigate to เหมือนเดิมนะครับ ให้กลับไปที่หน้าไหนนะครับ ก็จะมีหน้าให้เลือก เราให้กลับไปหน้า list view นะครับ ก็ถูกต้องแล้ว ก็ทำแบบนี้ในทุกหน้านะครับ อย่างเช่นหน้า order ก็เหมือนกัน หน้า order แล้วก็ไปเห็นไหมครับ ก็จะเป็น btn back 2 ชื่อก็จะตามปุ่มที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ลากมาวาง ก็เหมือนเดิมครับ Control ใส่ก็ไปหน้าเดิมนะครับ ไปที่หน้า list view หน้า contact contact ก็เหมือนกันครับ วาง navigate to list view สำหรับการใส่โค้ดในทั้ง 3 หน้าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเรามีปุ่มเดียวให้กลับไปหน้าหลักเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูว่าการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ลิงก์ไปถูกไหม แล้วก็กลับมาได้ไหมนะครับ ก็ไปคลิกที่ ตัว เว็บ preview ลองดูนะครับ หน้าหลักของเรานะครับ หน้าที่ 1 หน้า list view เห็นไหมครับ หน้าเมนูหลักแล้วก็คลิกไปที่หน้าสินค้า ก็จะลิงก์มาที่หน้าสินค้าได้แล้ว ต่อมาเราก็คลิกคำว่ากลับเมนูหลัก จะต้องลิงก์กลับไปที่หน้า list viewer นะครับเห็นไหมครับ ได้ หน้าที่ 2 หน้าสั่งซื้อเห็นไหมครับ หน้า order หน้าสั่งซื้อ ก็กดกลับมาหน้าหลัก หน้าติดต่อนะครับ มาหน้าติดต่อ วิธีตรวจสอบก็ง่ายๆครับ เวลาที่เราคลิกเมนูต่างๆ มันจะต้องลิงก์ไปตามหน้าที่เรากำหนดไว้นะครับ จะต้องไม่มีการลิงก์สลับกัน หรือไม่มีค่า error นะครับสำหรับในส่วนของ list view ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนการตกแต่งเราเข้าไปตกแต่งเอา ก็ขอจบในเนื้อหานี้ไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ